สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ในช่วงนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมเข้าป่ามาในช่วงเดือนเมษายนนะครับ แล้วก็ในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้กันอากาศมันร้อน แล้วก็ค่อนข้างที่จะแห้งแล้งมากๆ แต่เดี๋ยวผมจะเจออะไรที่จะให้คุณผู้ชมได้ชมกันเดี๋ยวลองตามมาดูกันนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมสิ่งแรกที่ผมพบเจอภายในป่านะครับในช่วงเดือนเมษายนอากาศร้อนแล้วก็แห้งแล้งมากๆแบบนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศภายในป่านะครับแล้วก็ในช่วงนี้อย่างที่ได้ยินนั่นแหละครับเสียงจักจั่นร้องระงมไปทั่วป่าเลยนะครับ วงจรชีวิตของจักจั่นนั้นหลังจากที่จักจั่นตัวเต็มวัยนะครับมันผสมพันธุ์แล้วมันก็จะวางไข่อยู่บริเวณกิ่งไม้ครับและเมื่อฟักเป็นตัวแล้วตัวอ่อนของมันก็จะร่วงลงมาอยู่ภายใต้ดินขุดดินอยู่นะครับแล้วก็ดูดกินน้ำเลี้ยงจากรากไม้เป็นอาหารและมันก็จะกลายเป็นตัวอ่อนจักจั่นแบบนี้แหละครับตัวอ่อนจักจั่นแบบนี้ถ้าใครได้ติดตาม YouTube Baan Rai Sai Thong ของเราอย่างสม่ำเสมอนะครับจะรู้ว่าตัวอ่อนจักจั่นแบบนี้มีราคาถึงตัวละสองบาทนะครับชาวบ้านจะขุดไปกินนำไปคั่วนำไปทำอาหารได้ครับมีรสชาติอร่อยมากๆครับจักจั่นบางสายพันธุ์นั้นจะอยู่ใต้ดินยาวนานจนถึงสิบเจ็ดปีบางพันธุ์ก็อยู่ในดินเจ็ดปีบางพันธุ์ก็อยู่ในดินเพียงแค่ปีเดียวครับ หลังจากนั้นมันก็จะขุดดินขึ้นมาแล้วก็ลอกคราบกลายเป็นตัวจักจั่นอย่างที่เราเห็นนี่แหละครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมผมพยายามจะให้คุณผู้ชมนะครับได้เห็นบรรยากาศในฤดูแล้งนะครับภายในป่าเต็งรังครับป่าลักษณะนี้เป็นป่าเต็งรังนะครับไม้ส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยไม้เต็งไม้รังต้นต้นตองเหียงนะครับต้นตองตึงหรือต้นพลวงนั่นเองครับ นี่แหละครับในช่วงฤดูแล้งมันก็จะแห้งแล้งแบบนี้แหละครับ และจุดนี้นะครับคุณผู้ชมผมเดินมาเจอกับไม้ที่ชาวบ้านนะครับนำตะปูมาตอกไม้เอาไว้เหมือนกับจะปีนขึ้นไปเก็บอะไรบางอย่างนะครับถ้าเป็นในสมัยโบราณเขาก็จะใช้ไม้ทำเป็นลิ่มแล้วก็ตอกกับกิ่งไม้แบบตอกกับต้นไม้นะครับแบบนี้นะครับเพื่อจะปีนขึ้นไปเก็บรังผึ้งเก็บรังต่อประมาณนั้นนะครับ ดูลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นเก็บรังผึ้งนะครับแต่ด้วยเทคโนโลยีแล้วก็สมัยใหม่นะครับชาวบ้านก็จะมีตะปูแล้วก็มีไม้แบบนี้นะครับพกติดไปด้วยเพื่อไปปีนเอารังผึ้งครับ นี่แหละครับเขาน่าจะปีนเอารังผึ้งครับ อย่างที่บอกนั่นแหละครับคุณผู้ชมผมเข้ามาในช่วงเดือนเมษายนอากาศร้อนแล้วก็แห้งแล้งมากๆพยายามจะหาถ่ายอะไรแปลกๆให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับแต่ว่าก็ไม่เจออะไรเลยนะครับนอกจากนี้ครับ เดินมาเจอกับต้นหัวนะครับของกลิ้งกลางดงครับ
ทุกคนครับ ตอนนี้ผมพบกับหัวของต้นกลิ้งกลางดงนะครับ กลิ้งกลางดง หรือว่าบางที่จะเรียกว่ากระท่อมเลือด บางที่ก็จะเรียกว่าบริเพชรไอ้บอระเพ็ดพุงช้างนะครับ ลักษณะลำต้นของมันเนี่ยมันจะเป็นเถาพันเกี่ยวขึ้นไปคล้ายๆเถาของมันมือเสือมันมือหมีนั่นแหละครับ ใบจะเป็นรูปหัวใจ หลังจากนั้นหัวของมันแบบนี้นะครับ จะออกตามข้อของเถาครับ พอเถามันแห้งเหี่ยวมันก็จะร่วงลงมาแล้วก็เกิดกลายเป็นต้นใหม่แบบนี้แหละครับ นี่คือหัวของมันนะครับ กลิ้งกลางดงครับ สรรพคุณของกลิ้งกลางดงนั้นมีสองส่วนหลักๆนะครับ นั่นก็คือสรรพคุณทางด้านสมุนไพร มีสรรพคุณทางด้านบำรุงเลือด บำรุงกำหนัดนะครับ แล้วก็รักษาโรคมะเร็ง มีข้อมูลว่ามีการวิจัยว่าสามารถรักษาโรคมะเร็งได้นะครับ แต่ต้องลองไปค้นข้อมูลกันเพิ่มเติมนะครับ ใครที่ไม่ชำนาญอย่านำมาใช้พร่ำเพรื่อนะครับ เนื่องจากว่าสมุนไพรทุกชนิดมีทั้งประโยชน์แล้วก็มีทั้งโทษนะครับ อ่าแล้วก็สรรพคุณอีกด้านหนึ่งนั้น คนที่ด้านคนที่เล่นของนะครับ จะรู้กันดีว่าเราสามารถนำต้นหัวกลิ้งกลางดงนะครับ ไปปลุกเสกก็จะทำให้เราแคล้วคลาดจากพยันตรายต่างๆนะครับและตามตามชื่อของมันนะครับ กลิ้งกลางดงเหมือนกับว่ากลิ้งไปแคล้วคลาดรอดพ้นจากพยันตรายต่างๆนะครับ นี่แหละครับกลิ้งกลางดงครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมหัวกลิ้งกลางดงนะครับ มันจะค่อนข้างกลมหรือรีแบบนี้แหละครับ ผิวจะขรุขระเล็กน้อยแบบนี้ครับ หลังจากนั้นถ้าเราผ่าลงไปแล้ว เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่แหละครับ เนื้อข้างในของมันนะครับ จะสีส้มแบบนี้แหละครับ นี่คือกลิ้งกลางดง หรือบอระเพ็ดช้างนะครับ หรือกระท่อมเลือดครับ บางที่ก็เรียกแบบนั้นครับ นอกจากเป็นยาสมุนไพรแล้วยังมีความเชื่อทางด้านไสยศาสตร์นะครับ ทำให้แคล้วคลาดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมคงก็คงจะต้องได้เจ้ากลิ้งกลางดงเนี่ยแหละครับ กลับไปปลูกที่สวนนะครับ ในคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรอะไรมากนะครับ คงจะเก็บเจ้ากลิ้งกลางดงเนี่ยแหละครับ นำไปปลูกครับ นอกจากเป็นยาสมุนไพรแล้ว แล้วก็มีความเชื่อทางด้านแคล้วคลาดอันตรายนั่นเองครับ และนี่ครับคุณผู้ชมก่อนที่ผมจะเดินออกจากป่านะครับ ผมก็เดินมาเจอกับคราบงูครับ มันน่าจะเป็นงูสิงครับ ตัวยาวแบบนี้นะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นคราบงูที่เก่าแล้ว แต่ว่าหมาเจ้าหมาของผมนะครับ สามสี่ ตัวเนี่ยมันเคยล่างูแล้วก็เคยล่าหนูด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นคราบงูเก่า มันก็สามารถรู้ได้ว่าเป็นงูครับ แล้วก็พยายามจะดมหากลิ่นดมหาตัวงูนั่นเองครับ และอย่างที่บอกนั่นแหละครับ ในช่วงนี้แลร้อนนะครับ แล้วก็แห้งแล้งมากๆ ผมไม่มีอะไรให้คุณผู้ชมได้ชมมาก แต่ยังไงกดติดตามกันเอาไว้ เอาไว้รอชมคลิปเก็บเห็ด คลิปหาของป่า แล้วก็สัตว์แปลกๆอื่นๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ